สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของวันพีซในตอนที่ 1004 กันแบบฉบับเต็มกันดีกว่านะครับ เรื่องราวจากสปอยแรกเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้กันมาแล้ว แต่ผมก็เชื่อเลยว่ายังมีหลายๆคนนะครับที่รอดูแบบเนื้อเรื่องเต็มทีเดียวเลยนะครับผมแต่จากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นกันไปแล้วถูกไหมว่าหน่วย CP0 กำลังนั่งดูนะครับผมกำลังพลของแต่ละฝ่ายอยู่และค้นพบว่าจริงๆแล้วฝ่ายซามูไรเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่ามากๆเลยและไม่ว่าจะสู้ยังไงเนี่ยก็แทบจะไม่มีวี่แววเลยนะครับที่ฝ่ายซามูไรจะชนะแต่ในตอนนี้นะครับผมมันจะมีขั้วพลังพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับที่จะเปลี่ยนกระแสของสงครามเปลี่ยนโมเมนตัมของสงครามทำให้ความได้เปรียบนะครับผมกลับมาอยู่ที่ฝั่งซามูไรได้พลังลับนั้นจะคืออะไรกันแน่นะครับผมในวันนี้แหละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับวันพีชในตอนที่ 1004 สปอยฉบับเต็มกับตอนที่มีชื่อว่าคิบิดังโงะนั่นเองครับโอ้โหแค่ชื่อตอนก็สปอยแล้วนะครับผมโดยเปิดตอนขึ้นมาเนี่ยนะครับสปีดหนึ่งในดาราเด่นของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเนี่ยกำลังวิ่งไปทั่วโอนิกาชิมะเลยนะครับผมและเขาเนี่ยนะครับก็เอาคิบิดังโงะเนี่ยมาแจกให้กับพวก Gifter นั้นกินนั่นเองครับผมโดยเขาก็ได้ประกาศว่าดังโงะนี้นั้นเป็นยารักษาพิษจากตัวของควีนนั่นเองครับผมยารักษายาป้องกันเชื้อโรคที่กำลังแพร่กระจายอยู่ซึ่งเหตุการณ์ของเราเนี่ยนะครับผมก็ย้อนอดีตไปในตอนที่ทามะนะครับผมอยากจะมาร่วมต่อสู้กับเหล่าซามูไรด้วยโดยตอนแรกเนี่ยพวกเราทุกคนคิดว่าทามะเนี่ยนะครับผมน่าจะขึ้นเรือแอบติดเรือมาด้วยถูกไหมครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมตัวของทามะเนี่ยได้ใช้เรือของสปีดนะครับผมเพื่อเดินทางมาที่นี่โดยตัวของสปีดเนี่ยก็คือดาราเด่นที่ถูกทามะเนี่ยเอาคิบิดังโงะให้กินนะครับผมทำให้ตัวของสปีดเนี่ยกลายเป็นพวกของทามะไปนะครับโดยนอกจากนี้เองเนี่ยทามะก็ยังมีลูกน้องที่เป็นพวก Gifter อยู่อีกหลายคนนะครับและในระหว่างทางที่เธอเดินทางมาเนี่ยเธอก็ได้สร้างคิบิดังโงะเนี่ยนะครับผมมาเต็มไปหมดเลยนะครับเตรียมที่จะเอาให้พวก Gifter ของไคโดกินนะครับผมและกลายมาเป็นพวกของทามะให้หมดและเหตุการณ์ก็ได้ตัดมายังปัจจุบันนะครับผมว่าในตอนนี้เนี่ยนอกจากสปีดแล้วนะครับผมยังมี Gifter คนอื่นๆอีกนะครับที่คอยเอาคิบิดังโงะเนี่ยไปแจกไปทั่วปราสาทเลยเหตุการณ์ของเรานะครับผมตัดมาที่การต่อสู้กันบ้างนะครับดูเหมือนว่าทามะเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญจริงๆนะเพราะว่าจากกำลังพลที่มีเป็นหมื่นของไคโดถ้าทามะเปลี่ยนมาได้สักหมื่นคนเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าสู้กันแบบสูสีสู้กันแบบมันแน่นอนครับและเหตุการณ์การต่อสู้ที่เราถูกตัดมาในตอนนี้เนี่ยก็เป็นการต่อสู้ระหว่างตัวของแฟรงกี้กับซาสกินั่นเองแฟรงกี้นะครับผมได้ยิงซาสกิไปก่อนนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลนั่นเองครับซาสกินะครับผมได้วิ่งเข้ามาซัดตัวของแฟรงกี้แต่แฟรงกี้เนี่ยก็สามารถจับเข่าของซาสกิแล้วเหวี่ยงตัวของซาสกิออกไป จากนั้นเนี่ยนะครับผมแฟรงกี้เนี่ยก็หาอาวุธอื่นขึ้นมา เพื่อที่จะเตรียมสู้กับซาสกิ แต่ในตอนนั้นเองหน่วยหุ้มเกราะของซาสกินะครับผมก็ได้กระโดดเข้ามาและล็อกแขนตัวของแฟรงกี้เอาไว้ และดูเหมือนว่าพวกลูกน้องของซาสกินะครับจะแรงเยอะมากจริงๆนะครับผมเป็นแบบหัวกะทิเลยนั่นเองทำให้ตัวของแฟรงกี้เองเนี่ยถูกจับแล้วไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับซาสกิเนี่ยก็เตรียมที่จะพุ่งชาร์จเข้ามาจัดการกับแฟรงกี้ให้อยู่หมัดเลยในการโจมตีในครั้งนี้ แต่ทันใดนั้นเองเนี่ยนะครับผมในตอนนั้นตัวของนามิทามะแล้วก็อูซบพร้อมกับโคมาจิโยะนั้นก็ได้โผล่ขึ้นมานะครับผมเรียกได้ว่าวิ่งกันมาอยู่เลยนะครับและในตอนที่วิ่งอยู่นี่เองเนี่ยนะครับผมก็มีฝูงกิฟเตอร์เนี่ยวิ่งตามมาด้วยครับแต่ฝูงกิฟเตอร์พวกนี้เนี่ยนะครับผมไม่ใช่พวกของไคโดอีกต่อไปแล้วเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้กินคิบิดังโงะของทามะเข้าไปกันหมดแล้วนั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยมันได้ดึงความสนใจของทุกคนเอาไว้ทำให้แฟรงกี้เนี่ยนะครับผมใช้จังหวะนั้นในการหนีออกมาได้ และต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมตัวของอุนติที่วิ่งตามตัวของนามิมาอยู่เนี่ยก็ได้ตะโกนบอกตัวของซาสกิให้รู้ว่าพวกกิฟเตอร์พวกนี้เนี่ยมาทรยศแล้วนั่นเองครับมันไม่ได้อยู่ข้างพวกเราอีกต่อไป ซึ่งซาสกิก็ถึงกับงงเลยครับว่าทำไมจู่ๆพวกเดียวกันเนี่ยถึงจะมาทรยศกันแบบนี้ล่ะ อุนตินะครับผมกระโดดขึ้นมาที่โคมาจิโยะนะครับแต่ดูเหมือนว่านามินะครับผมจะโจมตีซัดกลับไปจนอุนติกระเด็นตกลงไป โดยนามินะครับผมก็ได้บอกขึ้นมาว่าแค่นี้เนี่ยมันหยุดตัวของอุนติไม่ได้หรอก ฉันต้องการสายฟ้าที่แรงกว่านี้ ซึ่งนามินั้นอาจจะหมายถึงซุสนั่นเองครับในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยนะครับผมตัวของอูซบก็ได้ใช้จังหวะที่ทุกคนเนี่ยกำลังชุลมุนกันอยู่นะค่อยๆหยิบคิบิดังโงออกมา แล้วยิงเข้าปากพวกกิฟเตอร์ที่เป็นหน่วยหุ้มเกราะของตัวซาสกินะครับผมทำให้ซาสกิเนี่ยยิ่งงงกันไปใหญ่เลยครับจากพวกกิฟเตอร์พวกแรกที่ทรยศเนี่ยในตอนนี้กลายเป็นว่าลูกน้องของเขาก็ทรยศตัวเขาเองซะด้วยเลยนะครับผมแฟรงกี้นะครับก็เลยใช้โอกาสที่ตัวของซาสกิกำลังงงอยู่นี้ เข้าไปจัดการตัวของซาสกิในทันทีแฟรงกี้นะครับผมได้ใช้ท่าโจมตีใหม่นะครับแฟรงเบดนั่นเองนะครับผม Victory V Flat นะครับผมใช้ดาบเปล่งแสงออกมาอย่างกระดาบ Star Wars นะครับแล้วจากนั้นก็ฟันเข้าไปที่ตัวของซาสกิและดูเหมือนว่าในคราวนี้จะฟันเข้าด้วยนั่นเองครับตัวของซาสกินะครับผมถึงกับเลือดออกมาเลย และเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดมาที่ฝั่งของแบ็กมาเรียด้วยนั่นเองครับผมแบ็กมาเรียเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าเธอเนี่ยจัดการกับซันจิอยู่นะครับโดยซันจิเองเนี่ยก็จัดการเตะลูกน้องจัดการลูกน้องของแบ็กมาเรียที่เป็นผู้ชายจนหมดเลยนะครับแต่อย่างที่เรารู้ว่าซันจิเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ คือเขาทำร้ายผู้หญิงไม่ได้ยังไงเลยครับผมทำให้ตัวของซันจิเนี่ยไม่ได้แตะต้องลูกน้องของแบ็กมาเรียที่เป็นผู้หญิงเลยแม้แต่ปลายเล็บนะครับทำให้แบ็กมาเรียเนี่ยจัดการซันจิได้อย่างง่ายดายนะครับผมและแบ็กมาเรียเนี่ยก็ให้ซันจินะครับผมตะโกนเรียกตัวของโรบินออกมาครับและใช้ลูกน้องที่มียันขยายเสียงเนี่ยส่งเสียงของซันจินะครับผมไปทั่วปราสาทเพื่อที่จะล่อให้โรบินนะครับผมเข้ามาติดกับนั่นเองแบ็กมาเรียบอกว่าไคโดเนี่ยได้สั่งเธอเอาไว้ว่าให้จับตัวของโรบินแต่ต้องจับเป็นเท่านั้น โดยโรบินนะครับผมจะถูกอัดจนเรียกได้ว่าไม่สามารถหนีได้ และตัวของไคโดเนี่ยจะเก็บตัวของโรบินให้มีชีวิตอยู่ตราบเท่าที่จะใช้งานตัวของเธอได้เสร็จ แต่ซันจิก็ได้สวนกลับไป ว่าอย่ามาดูถูกตัวของโรบิน แล้วจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดมาที่เวทีแสดงดนตรีนะครับผมดูเหมือนว่าเป่าหวงเนี่ยนะครับจะใช้สายตาของเธอเนี่ยนะครับผมที่มองไปได้ทั่วปราสาทเลยนั่นเองพลังของเธอเนี่ยคือสามารถมองผ่านยันที่มีรูปดวงตาได้ถูกไหมครับตัวของเธอเนี่ยนะครับผมได้ถูกคิงสั่งให้ตามหาพวกก้าวปอกดาบแดงอยู่นั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าตัวของเป่าหวงจะได้เจอกับตัวของก้าวปอกดาบแดงที่ในตอนนี้ถูกไคโดอัดจนสภาพสาหัสกันหมดนะครับผมกำลังนอนอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับในปราสาทนี่แหละตัดมาที่คิงนะครับคิงดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะหลุดจากการจับของมันโก้มาได้แล้วและเขากำลังยุ่งกับการต่อสู้กับใครบางคนอยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นมันโก้นั่นแหละครับทำให้คิงเนี่ยนะครับผมไม่สามารถไปจัดการฆ่าพวกก้าวปลอกดาบแดงด้วยตัวของตัวเองได้นั่นเองคิงนะครับผมก็เลยสั่งให้ใครก็ได้เนี่ยที่ว่างอยู่นะครับผมไปจัดการฆ่าพวกก้าวปลอกดาบแดงนี้ทีซึ่งแบล็กมาเรียเนี่ยก็ได้เป็นคนที่ตอบกลับมานะครับว่าเธอเนี่ยจะไปจัดการฆ่าพวกนั้นเองเพราะว่าห้องที่พวกมันอยู่เนี่ยอยู่ติดกับห้องของเธอเปาห่วงนะครับผมได้ตอบกลับมาว่ารีบไปฆ่าซะและระวังตัวด้วยพวกมันไม่ได้มีแค่9คนจากการดูแล้วพวกมันมี10คนพวกมันอยู่ในห้องนั้นแต่ตัวของเปาห่วงไม่สามารถเห็นคนที่10ได้ชัดนั่นเองว่าคนที่10เป็นใคร มันมีอยู่อีกคนในห้องนั้นและมันกำลังช่วยพวกซามูไรพวกนั้นอยู่และเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ได้ตัดเข้ามายังห้องที่พวกซามูไรอยู่นั่นเองดูเหมือนว่าซามูไรทุกคนนะครับผมจะอยู่ในสภาพที่สาหัสเป็นอย่างมากเลยแต่ในเงามุมลึกที่สุดเนี่ยนะครับผมก็ได้มีใครบางคนนะครับกำลังช่วยรักษาพวกเขาอยู่นั่นเองซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยนะครับผมมีรูปลักษณ์ที่เหมือนกับผู้หญิงเป็นอย่างมากเลยนะครับจะเป็นใครกันนะครับผมคงต้องรอดูกันแต่เรียกได้เลยว่าแต่ละตอนเนี่ยมันชอบมีอะไรเซอร์ไพรส์มาแน่นอนเลยครับผมตอนแรกคิดว่าจะสู้กันแบบมันแล้วนะครับกลายเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมแยกย้ายกันมาที่มุมอื่นๆของการต่อสู้กันหมดเลยคิดว่าจะอยู่บนดาดฟ้าต่อซะอีกรอดูไคโดร่างไฮบริดไม่ไหวแล้วนะครับผมและก่อนจะจบตอนกันเนี่ยนะครับก็มีอีกข่าวหนึ่งมาแจ้งให้ทุกคนทราบว่าหลังจากที่วันพีซเนี่ยลงต่อกันมานะครับผมในตอนนี้มาถึงเวลาแล้วครับที่สิ่งที่เราคุ้นชินกันเหลือเกินเนี่ยจะกลับมานะครับผมนั่นก็คืออาทิตย์หน้าวันพีซงดนะครับผมวันพีซงดครับโอ้โหเรียกได้ว่าเศร้าใจกันเลยทีเดียวได้ยินข่าวนี้กันไปนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวมันก็มาใหม่นะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับผมในวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยด้วยนะครับผมไว้เดี๋ยวรอฉบับเป็นทางการออกมาเนี่ยเราจะรีบทำคลิปออกมาให้กับทุกคนเลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ